หนูขอยืมเงินไปตั้งตัวสักก้อนหนึ่งก่อนได้ไหมคะลุงต๋อง ตอนนี้บริษัทที่หนูดูแลต่อจากคุณพ่อขาดสภาพคล่องทางการเงิน ถ้าลุงไม่ช่วยหนู หนูก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วค่ะ
นี่ลูกหมู ใครจะไปช่วยแก ฉันไม่ใช่ญาติแกซะหน่อย
แต่ว่าคุณลุงก็เป็นเพื่อนกับคุณพ่อหนู ตอนคุณลุงเดือดร้อน คุณพ่อหนูก็ช่วยเหลือคุณลุงไม่ใช่หรอคะ
อย่าพูดมั่วซั่วนะ พ่อแกไม่ได้ช่วยอะไรฉัน ฉันยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
แต่คุณลุงไม่สงสารหนูเลยเหรอคะ หนูไม่อยากให้บริษัทถูกปิดตัวลงนะคะ
ไม่ แกบริหารโง่เอง บริษัทแกจะขาดทุนหรือล้มละลาย มันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน ไป แกมาทางไหนไสหัวไปทางนั้นเลยนะ แล้วก็อย่าเที่ยวไปป่าวประกาศบอกใครด้วยว่าแกรู้จักฉัน
วันนี้หนูล้ม คุณลุงเหยียบย่ำซ้ำเติม แต่รู้เอาไว้เลยนะคะ คนอย่างหนูจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเด็ดขาด
ฉันรู้ว่าคนล้มเขาไม่ให้ข้าม แต่เขาให้เหยียบซ้ำเลยต่างหาก
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณ รอก่อนครับ บริษัทผมกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย ถ้าไม่ได้รับอนุมัติโครงการนี้ ผมตกที่นั่งลำบากแน่ครับ นะครับ คุณลูกหมู สงสารผมเถอะนะครับ ช่วยผมสักครั้งนะครับ
เอาละค่ะคุณปีเตอร์ ฉันเข้าใจคุณว่าการที่เดือดร้อนแล้วไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย มันเป็นยังไง ฉันจะเซ็นอนุมัติให้คุณเองค่ะ
จริงเหรอครับคุณลูกหมู ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวเข้าบริษัทก่อนนะคะ คุณก็เตรียมเอกสารมาแล้วกัน
ได้ครับ เดี๋ยวถ้าผมเตรียมเอกสารเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรีบตามเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหล พี่คุยกับเจ้าของโครงการเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแกเตรียมเอกสารไว้เลย โอเค เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ แกเข้าไปก่อนได้เลยนะ พี่ต้องเข้าบริษัทก่อน เดี๋ยวพี่ตามไปทีหลัง จ้าจ้าสวัสดีจ้า
อืม เจ้านี้อร่อยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อุ้ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเรา แม่บ้านไปไหนหมดเนี่ย สงสัยไปพักกินข้าวกันแน่เลย
เออบีม
ค่ะคุณพ่อ
หนูเคลียร์ทางธนาคารให้พ่อก่อนนะ ขอถัดจ่ายดอกเบี้ยเข้าไปก่อนเดือนหนึ่ง
ได้ค่ะคุณพ่อ แต่เขาจะยอมไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ภาวนาให้เจ้าของโครงการยอมเซ็นอนุมัติ
อืม ก็ขอให้ได้แหละลูกตอนนี้พ่อเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว
ค่ะ ใจเย็นๆนะคะคุณพ่อ ยังไงเราก็ต้องผ่านไปได้ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
ไปโอเค ลูกหมู
ลุงต๋อง สวัสดีค่ะ
สวัสดี ฉันไม่เจอแกที่นี่ได้ไงเนี่ย แกทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
เออใช่ค่ะ หนูเป็น
เป็นขี้ข้าใช่ไหมล่ะ เป็นไงความลำบากรสชาติมันหอมหวานไหม <laughs>
ใครเหรอคะคุณพ่อ
ก็ลูกสาวคนเคยรู้จักพ่อนะ นี่บีม พ่อจะเล่าให้ฟังเมื่อหกปีที่แล้วตอนที่พวกหนูไปเรียนต่อต่างประเทศกัน บริษัทมันแย่มันอ้อนวอนกราบขอร้องให้พ่อช่วยมัน
อุ๊ย จริงเหรอคะ แล้วคุณพ่อช่วยมันไหมคะ
พ่อจะช่วยมันทำไมล่ะลูก ช่วยไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตพ่อ คนแบบนี้มันน่าสมเพช
หนูก็ว่างั้นเลยค่ะ เป็นไง มองหน้า โกรธคุณพ่อฉันเหรอ ไม่เอาไม่เอา อย่ายึดติดกับอดีตสิจ๊ะ
บีม จำคติพ่อไว้แล้วลูก คนล้มอย่าข้าม ให้เหยียบซ้ำไปเลยลูก
โอ้ยหนูชอบคำนี้จังเลยค่ะคุณพ่อ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเราอยู่สูงกว่ามันดีค่ะ
นี่คุณลุงคะ ทำไมสอนลูกไปในทางที่ผิดแบบนี้ล่ะคะ คนเรามีล้มลุกคลุกคลานกันเป็นธรรมดา ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดหรอกนะคะ
โถ ไอเรื่องผิดพลาดมันมีกันได้ลูกหมูแกไม่ต้องมาสั่งสอนฉันหรอกฉันน่ะเป็นรุ่นพ่อแกแล้ว ถ้าฉันล้มฉันก็หาวิธีแก้ไขมันได้
จริงค่ะ คุณพ่อฉันฉลาด ไม่ซื่อบื้อ ปล่อยให้บริษัทพังไม่เป็นท่าเหมือนเธอหรอก
ว่าแต่คุณลุงมาทำอะไรที่นี่คะ
ฉันก็มาหาลูกชายฉันน่ะสิ
พี่ปีเตอร์ เจ้าของบริษัท ซี วี เอ็ม รู้จักไหม เขาจะมาเซ็นอนุมัติโครงการใหญ่
โครงการใหญ่
ใช่ อึ้งเลยล่ะสิ
เอ้าคุณพ่อบีมมาถึงนานหรือยังครับเนี่ย
เอ้า พี่ปีเตอร์ ไม่นานหรอกค่ะ
นี่ไงลูกชายฉันมาแล้ว ไหว้แล้วสิเผื่อจะได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น
เอ่อ คุณพ่อพูดอะไรออกไปครับเนี่ย
ทำไมเหรอลูก พ่อแค่ทักทายคนรู้จักที่ตกอับก็แค่นั้นน่ะ
ตกอับ คุณพ่อเข้าใจผิดแล้วนะครับ นี่คือคุณลูกหมูคนที่มีอำนาจเซ็นอนุมัติให้พวกเราไงครับ
จริงเหรอพี่ปีเตอร์
นั่นสิไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมลูก
จริงครับคุณพ่อพูดแบบนั้นกับเขาเขาคงจะช่วยเราหรอก คุณลูกหมูครับยังจะช่วยเราอยู่ไหมครับ
คงไม่แล้วล่ะค่ะ ฉันขอยกเลิกทุกอย่างที่คุยกับคุณไว้นะคะ คุณปีเตอร์
ยกเลิก ผมขอโทษแทนพ่อกับน้องด้วยนะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับคุณลูกหมูถ้าเราถูกฟ้องจนล้มละลายพวกเราต้องอดตายกันแน่ๆ
ใช่ใช่ลูกหมูสงสารลุงเถอะนะพ่อหนูก็เคยเป็นเพื่อนกับลุงมาก่อน
ใช่ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริง
ไม่ล่ะค่ะ จำไว้เป็นบทเรียนนะคะ นี่แหละที่เขาบอกว่าคนล้มอย่าข้าม เพราะถ้าวันไหนที่คุณล้มบ้าง จะไม่มีใครช่วยคุณ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
คุณลูกหมู
ๆ คุณพ่อ แล้วแบบนี้เราจะให้ใครช่วยดีคะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก
คุณพ่อจะโทษใครไม่ได้นะครับคุณพ่อกับน้องทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ พี่ลูกหมูไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสินสอดทองมั่นเลยนะครับผมจะจัดเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพเลย สำหรับน้องวาแล้วพี่จะเรียกสิบล้านหรือยี่สิบล้านผมก็ยอมครับผมทุ่มสุดตัวเลย
แหมปีเตอร์ ก็พูดเกินไป ดูสิน้องพี่เขินจนหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย <laughs> แกนี่โชคดีจริงๆเลยนะเยวา ที่ได้แต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอย่างปีเตอร์
โชคร้ายอะสินี่ว่า
เยวา
นี่น้องวา ยิ้มหน่อยสิจ๊ะดีใจกับงานแต่งของเราที่กำลังจะมาถึงหน่อย
นี่เดี๋ยวว่าทำไมแกไปทำหน้าอย่างนั้นใส่ปีเตอร์
ก็วาไม่ได้อยากแต่งงานกับเขานี่คะพี่ลูกหมู พี่ก็รู้ว่าเขาเป็นเพย์บอย เป็นเสือผู้หญิง
นี่ เรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย เดี๋ยวพอแต่งแต่งกันไป ก็กลับตัวกลับใจเองแหละ
ไม่มีทางหรอกพี่หมู
พอเลยแกไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ยังไงแกก็ต้องแต่ง ตอนนี้บริษัทเราขาดหุ้น ถือว่าช่วยครอบครัวสักครั้งนะวา มองอะไรแม่บ้าน มีปัญหาอะไรกับพวกฉันหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
นี่ค่ะ
ขอบใจ
ดีใจด้วยนะคะท่านประธาน
ขอบใจ เดี๋ยวเธอช่วยเข้าไปดูความเรียบร้อยที่งานให้ด้วยกันแล้วกันนะ
ค่ะท่านประธาน
ว่าเสร็จหรือยัง เจ้าบ่าวรออยู่นะ เดี๋ยวสาย ว่าได้ยินพี่ไหม
ค่ะพี่หมูรอแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันจะเอายังไงดีเนี่ย
ว่าแกทำอะไรอยู่เนี่ย นานแล้วนะ
ค่ะว่ากำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ
แกจะเตรียมตัวอะไรนักหนา เดี๋ยวก็เลยเลิกกันพอดี
เอาก็เอาวะ
เยวาเปิดประตูนะ นี่ถ้าแกไม่เปิดพี่จะพังเข้าไปแล้วนะ เยวา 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 เฮ้ยเยวาแกทำอะไรน่ะแกจะหนีไปไหน
พี่หมู หนูขอโทษ หนูแต่งไม่ได้จริงๆ
เยวาแกจะไปไหนน่ะเยวาช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเจ้าสาวหนีค่ะช่วยด้วยค่ะ เฮ้ย ปีเตอร์ปีเตอร์ ปีเตอร์
มีอะไรพี่ลูกหมู
ยายวานหนีไปแล้วช่วยไปจับเร็ว
ฮะ หนี หนีไปแล้ว
ใช่ ไปเร็วเดี๋ยวจะไม่ทัน
เออครับครับ
หายไปไหนแล้วเนี่ยยังเห็นหลังไวๆอยู่เลย
ผมว่าเราไปดูทางนู้นกันดีกว่าไหมครับ
ไป
ไป
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย
ช่วยด้วยค่ะ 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 ฉันขอหลบคนหน่อยนะคะ
ฮะ หลบใครคะ
เออคุณจะทำอะไรคะเนี่ย ฉันขอหลบแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
ลองไปถามคนนั้นดูไหมคะ
ไป
นี่คุณ เห็นผู้หญิงใส่ชุดเจ้าสาววิ่งมาแถวนี้ไหม
เออ
สรุปเห็นไหมคะ
เออ เห็นค่ะ
จริงเหรอ อยู่ไหน
เห็นวิ่งไปตรงนู้นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปครับพี่หมู
ไปแม่บ้าน เจวา เยวา นี่แกทำอะไรของแก หนีออกไปทำไม เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ
พี่หมู วาแต่งไม่ได้
ทำไมล่ะน้องวา พี่ออกจะเพียบพร้อมผู้ชายดีๆอย่างพี่หายากนะวา
ใช่ค่ะคุณวา คุณวาจะเป็นผู้หญิงที่มีแต่คนอิจฉานะคะ
หรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอก เขาไม่ใช่คนดีนะคะพี่หมู ล้มเลิกงานแต่งเถอะ
แค่แต่งงานมันจะไปยากอะไร แกบอกเหตุผลแกมาตรงๆเถอะ หรือว่าแกมีแฟนอยู่แล้ว แกบอกฉันมานะ ไอ้หมอนั่นมันเป็นใคร ฉันจะไปจัดการมัน
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละค่ะพี่หมู ที่วาแต่งงานกับพี่ปีเตอร์ไม่ได้ เพราะเขาต้องแต่งงานกับคนอื่นค่ะ
หมายความว่ายังไง
นั่นสิน้องวา
วารู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
ท่านประธานคะ คือว่าหนูท้องค่ะ
ท้อง ท้องกับใคร คงไม่ใช่ฉันนะ
แต่ว่าหนูก็อยู่แค่กับท่านประธานนะคะ หนูไม่ได้มีใคร
อย่ามาเพ้อเจ้อ ถ้าแกยังอยากทำงานที่นี่ต่อนะ แกรีบไปหาพ่อให้มันเดี๋ยวนี้เลย และแกก็ห้ามปริปากเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเขาด้วย
ท่านประธาน
ไป เธอรีบใส่หัวไป ว่าที่เจ้าสาวฉันกำลังจะมาแล้ว
จริงเหรอแม่บ้าน เธอท้องกับปีเตอร์จริงๆเหรอ
ค่ะ แต่หนูไม่เป็นไรนะคะ
ทีนี้รู้อย่างนี้แล้ว พี่หมูอยากจะให้วาแต่งอีกเหรอคะ
แต่ง
พี่หมู ถ้าพี่ไม่เห็นแกวา ก็เห็นแกเด็กในท้องเขาเถอะค่ะ เด็กไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
ที่ฉันบอกว่าแต่ง คือแต่งกับคนอื่น ไม่ใช่กับมัน
พี่หมูครับ พี่หมายความว่าไง พี่จะกลับคำไม่ได้นะ
ตอนแรกฉันเห็นแก่ธุรกิจ แต่พอฉันได้มารับรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ฉันไม่ยอมให้น้องสาวฉันไปใช้ชีวิตร่วมกับคนสารเลวอย่างแกแน่ไร้ความรับผิดชอบจริงๆ
พี่หมูครับใจเย็นๆก่อน คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้
แกอย่ามาเถียงข้างๆกูสิ่งที่แกทำมันไม่ได้เรียกว่าผิดพลาด แต่มันเรียกว่าตั้งใจ
ว้า
นี่เธอ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้เธอเอง จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ฟ้องให้หมดตัวเลย
อย่านะ ไม่อย่างนั้นชื่อเสียงบริษัทผมป่นปี้แน่
นั่นมันก็เรื่องของแก ผู้หญิงเขาไม่ใช่ของเล่น หรือเครื่องระบายอารมณ์จำไว้ ไปวางกลับบ้าน
ค่ะ
ลงไปสิ ไป
โถ่ จะไม่น่าทำแบบนี้เลย งานแต่งก็ไม่ได้แต่งแถมยังจะโดนฟ้องอีก เฮ้ย เว้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน